สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็คือตามหน้าปกนะครับให้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะครับ
ตั้งแต่อายุที่จำความได้พอรู้เรื่องเนี่ยนะ ครับเห็นมันขึ้น แต่ว่าเมื่อก่อนมันจะลูกเล็กๆเดี๋ยวนี้ลูกมันใหญ่ขึ้นผุดขึ้นจาก น้ำเลยครับ ผมขึ้นจากน้ำมาใกล้ๆกับตลิ่งนี่แหละ บางอันก็ขึ้นกลางโขง เกิดจากอะไรไม่แน่ใจนะเราพูดไว้พญานาคดีกว่า
คือ ต้องขออนุญาตอย่างนี้นะครับคือเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ บั้งไฟพญานาคนะครับจะ ปรากฏขึ้นระหว่างเดือน 11นะครับ วันออกพรรษาของในส่วนของ จังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ ทางแถวในส่วนของสปป.ลาวเรานะครับก็คือมันจะใกล้เคียงกันนะครับก็จะมี บั้งไฟพญานาคที่ผุดขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางไสยศาสตร์นะครับหรือว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ยัง ชี้ชัดไม่ได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือว่าฝีมือมนุษย์นะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องลี้ลับนะครับเป็นความเชื่อบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ เรื่องราวของพญานาคนะครับมันมีมาหลาย สิบปีนะครับเป็น100ปีขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อแบบไหนอันนี้ก็คือผมได้ ทำคลิปไว้ให้ดูนะครับอาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะครับเพราะว่า มันเป็นตำนานเป็นข่าวมา ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะครับว่า เรื่องราวที่ เป็นคลิปนี้วิดีโอนี้ มันจริงหรือไม่นะครับ นี่นะครับก็คือ เป็นบั้งไฟพญานาคนะครับที่เขาถ่ายทำกันตอนนั้นนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ก็ได้มี คลิปวิดีโอออกมาให้ดูได้รับชมกันนะครับว่า สิ่งที่เห็นในรูปภาพนี้มันจะเป็นจริงหรืออย่างไรนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นได้ดูเหมือนกันนะครับ บางช่วงบางตอน <coughs> อาจจะ ขาดหายไปมั่งนะครับเพราะว่า วิธีการตอนที่ถ่ายทำอาจจะถ่ายทำ <coughs> ด้วย ไม่มีการตัดต่อนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าตามภาพวิดีโอที่ ได้ลงไปแล้วนี้นั้นมันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับเพราะว่า มือกล้องอาจจะสายไปสานมาอะไรประมาณนี้นะครับ
เต็มเต็มกับไลฟ์สดเลย ผู้ใดก็จะตู้ลงตู้ลงกันมาจับแล้ว
ทำอิด
อยู่ลงมาละไหลมาไหลมาไหล
ทำอิดผู้คนก็เริ่มย่านเนาะยืนอยู่ไกลๆบัดนี้เพิ่นเริ่มขึ้นมาหลายแล้ว ขึ้นมาหลายเทื่อแล้วก็เริ่มอยู่ครีมๆได้หน่อยนึงแต่ระวังตัวหน่อยเด้อทุกคน
ระวังตัวทุกคน
รวมทั้งตัวเองนำ
เจนุ่นกระเบื้อง
สวยค่ะ
เจนุ่น เต็มเต็มเจนุ่น
งามเนาะเรื่องจริงอันนี้บ่มีจกตาเนาะของแท้เลย บุญตาเนาะได้เห็นแมนแล้วด้าวิดีโอมีหลายแต่ว่าอันนี้หาก็ไลฟ์สดผู้ดีก็เห็นเพิ่นขึ้นเลย ผู้ใดเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อ
พุ่นนะ
ถือเลขแรงอีหลีบ่ได้ตัว
แรง
ว่าอีหลี
จวดเลย
จัดไป
เต็มเลย
ขึ้นอีกเด้อปูเด้อคนกำลังเบิ่งหลายปูเอ้ยขึ้นมาอีก
คนหนาวลูกนะ
เป็นคลิปในส่วนของฝั่งสปป.ลาวนะครับที่ได้ทำคลิปนี้ออกมานะครับผมก็ได้มาแชร์ให้ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นความเชื่อบุคคลนะครับนี่นะครับ เป็น พญานาคนะครับแห่งลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ
คอมเมนต์มาเลย
ก็ ลองดูกันนะครับว่า เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเมฆนะครับ พญานาคมีตำนานนะครับ แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคลว่า มันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงแต่มันก็เกิดขึ้นมานานกว่า100 ปีแล้วนะครับในเรื่องของพญานาคนะครับไม่ว่าจะเป็น วัดวาอารามที่ไหนเราก็ไปเห็นบางวัดก็อาจจะมีรูปของพญานาคนะครับ หัวหนึ่งสองหัวสามหัวอะไรก็ว่าไปนะครับตำนานมีเยอะแยะนะครับอันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงเรื่องตำนานนะครับอันนี้จะเป็น รูปภาพให้ดูนะครับเป็นคลิปนะครับ ไม่ใช่รวมคลิปนะครับก็คืออาจจะเป็นคลิปบางส่วนบางตอนนะครับบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะครับ แล้วท้ายคลิปก็จะมี คนที่จะสร้างพญานาคนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะทุบพญานาคนะครับ ซึ่งเป็นข่าวโด่งดังอยู่ในช่วงปัจจุบันนี้ก็คือคดีของน้องชมพู่นะครับเดี๋ยวติดตามกันท้ายคลิปนะครับว่า ผู้ที่สร้างพญานาคกับผู้ที่จะมาทุบพญานาคเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับว่าเขาจะทุบกันได้ไหมนะครับเพราะว่ามัน มีเรื่องราวอะไรสลับซับซ้อนเยอะแยะไปหมดนะครับ ตอนนี้ก็ดู พญานาคในแม่น้ำโขงกันก่อนนะครับคือ แม่น้ำโขงเนี่ยมันจะเป็นน้ำขุ่นๆนะครับ ถ้าเป็นน้ำทะเลจะไม่ใช่สีนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือคลิปบาง ส่วนนะครับที่ ผมได้ดูแล้วก็มาทำให้ดูกันนะครับก็คืออาจจะ มัวมั่งนะครับเพราะว่าภาพผม บอกว่าตัดต่อนะครับ อันนี้ เนี่ยนะครับ
โอ้ my god เห็น โอ้ยเห็นปะ โอ้แต่เป็นตัวอีดีเลย เป็นตัวอยู่ที่นี่
คือถ้าได้ดูตาม สายตานะครับแล้วก็คลิปต่างๆที่เขาแชร์มานะครับ เราก็ ใช้ ความคิดเนาะว่ามันเป็นจริงไม่จริงนะครับก็คือในส่วนของคลิปเนี่ยอาจจะ ตัดต่อหรือไม่ตัดต่ออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็คือเป็นข่าวเป็นเรื่องราวมานะครับสตอรี่ของพญานาคนะครับ คลิปที่ผมเอามาลงวันนี้ มีคนเข้าไปดูเป็นล้านนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่ามันมีจริงไม่มีจริงอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับ แต่ภาพที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ เป็นเสมือนดัง การกระทำของคนนะครับไม่ใช่สิ่งที่เล่าขานกันมา ว่า เป็นเรื่องเล่านะครับอันนี้ก็คือจากรูปภาพที่เราเห็นก็เปรียบเสมือนว่าได้ลงมือทำไปแล้วนะครับอันนี้แล้วแต่ความคิดแต่ละบุคคลนะครับว่าจะคิดกันแบบไหนนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงนะครับในส่วนของเรื่องพญานาคนะครับ จากวันโน้นวันนี้มานะครับเป็น100 ปีนะครับพญานาคก็ยัง มี คนสร้างกันอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่า จะอยู่ที่คำชะโนดนะครับหรือว่าวัดวาอารามต่างๆนะครับ ลองฟังเสียงคนที่สร้างพญานาคกันครับ
มันจะมีอาเพศมีอะไรไหมคะคุณลุง
ก็ไม่รู้ครับ เป็นเรื่องอนาคตครับ
ย้อนถามเรื่องพญานาคเนี่ยจุดเริ่มต้นของการสร้างเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรคะ
มันเกิดจากความเชื่อมั้งครับ ความเชื่อ คิดว่าถ้าทำไปแล้วมันดีก็ทำ
ความเชื่อเป็นของคุณลุงเองหรือเชื่อของกลุ่ม FC หรือยังไงคะหรือเชื่อเหมือนกัน
คือ มันเป็นความเชื่อของสายยานเนาะสายยานบารมีของพญานาคไอ้เรื่องวังพญานาคเหรอ ผมว่าแค่ชาวบ้านบางคนเขาบอกว่ามันมีบ่อน้ำตรงนี้ ชาวบ้านเขาอาศัยกินน้ำ
อันนี้คือข่าวนะครับผมไม่ได้เข้าข้างโน้นข้างนี้นะครับก็ลองฟังดูนะครับเพราะว่าบางที ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกันนะครับลองฟังอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
สำหรับขั้นเตรียมการในการทุบพญานาคเนี่ยถ้าไม่มีใครกล้าที่จะไปทุบเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าผมไปให้ แค่เตรียมการแค่ให้ผมพักผ่อนเพียงพอและไอ้ตอนทุบซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้ผมมั่งทั้ง2 ขวดถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวผมซื้อเอง แล้วก็คอร์สปอน แล้วก็ให้ดี ขอรถแมคโครสักคัน พอผมทุบหัวทุบหางเสร็จแมคโครลุยนี่การเตรียมการที่มันถูกต้องไม่ต้องทำพิธีถงไปถอนให้มันเสียเงินเสียทองหรอกเพราะมันก็หมดเงินหมดทองกับปูนกับเหล็กเนี่ยไปเท่าไหร่แล้วแล้วไม่เกิดประโยชน์ถ้าแมคโครดีๆก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็จบ นะครึ่งชั่วโมงจบ สร้างเป็นเดือนทำลายครึ่งชั่วโมงครับ
ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่กับเรื่องราวที่เป็นสาระนะครับแล้วก็เป็นข่าวนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ